สวัสดีครับทุกท่านตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดเด้อ แวะ ซื้อของก่อน ที่ตลาด เอ๊ะเอ๋ เรามาเจออะไรเนาะเนี่ย สงสัยวันนี้พี่โถจะได้ทานของอร่อย ย่าอย่างอย่าง
เอาน้ำพริก
อ๋อน้ำพริกตำบ่โอเคเดี๋ยวมาจอดรถกัน
เอาละครับขายอยู่จ้า
นี่ ร้านเพิ่งมาได้เนี่ย
โอ้ได้พริกได้ครับ
ได้ปะ
ได้ครับแต่ว่าชมที่มือเองนะแต่ผมไม่ทำให้นะครับ
แม่ค้ายังไม่
ไปตามเองบ่
ครับทำเองครับชมที่มือเองนะครับ
บอ อ๋อซื้ออย่างนี้ไป
ครับ
อืม
ต้องไปตำเองครับครับผมผม
โอ้ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังกัน
ไม่ตำ
ไม่ต้องไม่ต้อง
เดี๋ยวซื้อ
ซื้อเนื้อบอก
ของอย่างอื่นอ่ะซื้อเนื้อทอดเนื้อปิ้ง
ครับไม่ไม่คิดจะโชว์ฝีมือเองเลยป่ะครับว่าอร่อยหรือไม่อร่อยอ่ะทำเองน่ะ
ยันบ่แซ่บเป็นละลาย
โอ้ยแซ่บครับ
ยังไงก็บ่แซ่บรู้ตัว
โอ้ยลองทำเองมั้งครับต้องเองเจอเนี่ย
อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อ ปิ้งละ
จะเราจะ สุกแล้วครับแต่เราจะไม่ทำพริกให้ เราจะไป
ให้ไปตำเอง
ทำเองครับเราทำเองจ้ะ
ต้องไปตามเอง
ครับผม
ไอ้ตำให้ไหม
ตามบ่เป็นดอก
ทำบ่เป็น เอาเนื้อเอากี่ไม้
เอาเนื้อสองไม้หมูไม้หนึ่ง
ไม้ละสิบบาทครับไม่แพงครับ
โอเคมาเลยส่งมาเลย
เนื้อสองไม้
ครับเดี๋ยวจะ
ข้าวเหนียวมีแล้ว
ข้าวเหนียวมีครับข้าวเหนียวก็มี
ไก่เพิ่งกินไปมาชวนค่อยกินไก่อีกแล้ว
เราจะบิน
อืมเราจะกินไก่อีกแล้วบ่ ไปให้เพื่อนจัดร้านก่อนแป๊บนึง ไปเราอันนี้หลังร้านเพื่อนเพื่อนเพิ่งมาเมื่อกี้นี่
จ้ะเอาข้าวเหนียวมาโจ้เพิ่นอันเอ้ยเพิ่นไหนเร็ว
เมื่อกี้เรามาข้างหลังตอนนี้เรามาข้างหน้า นี่ อันนี้อันนี้บางย่อนนี่
จักบาท ร้อยยี่สิบ อ่าเมื่อกี้บอกไม้ละสิบบาท ไม้ละสิบเอ็ดจ้ะ
โอเคข้าวเหนียวมีแล้วทุกอย่างพร้อม ไป ไปต่อ
อันนี้อะไร
ซื้อแล้วนะครับ ของกินหลากหลายเยอะมากตลาดไหนไม่บอก ไปตามดูในคลิปเด้อ
ซื้อน้ำขิงหน่อยนะ
อ่ะน้ำขิงเนี่ยกินได้เพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์เพิ่นดูอยู่เพิ่นจะนั่น หลังจากที่เราซื้อกับข้าวเสร็จก็ไป ไปหาเด็กๆกัน เด็กๆอยู่นู่น
ขอแม่แม่จะมั่งรถ
ไปไปดูเด็กน้อยกัน ตอนนี้ภารกิจรอบเย็นเราหากับข้าวเย็นเสร็จแล้วแล้วแล้ว
เออ เออเข้าไปดูสลัดในเซเว่น เอาไว้กินตอนพรุ่งนี้
ไป นี่กับข้าวเรามีแล้ว ให้กินรอบค่ำ ของพี่โถก็มีเรียบร้อย ไปไปดูเด็กๆกัน เฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละ โอเคสำหรับคลิปนี้ไปก่อนเด้อเจอกันคลิปหน้าครับ